สวัสดีทุกท่านนะครับผมนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ninja Callect นะครับผมนะฮะนี่ก็จะเป็นการเปิดการ์ดนักเตะฟุตบอลนะครับผมนะในเกม E-Football นั่นเองนะครับ นะฮะก็นี่เลยนะฮะเราจะมาตามหา P.Cech กันนะครับผมเป็นแฟนเชลซีนะฮะรอ P.Cech มันนานมากเลยนะฮะนี่กว่ามันจะเอามานี่นะฮะอ่ะเปิดไปกี่แพ็คแล้วเนี่ยไม่ได้นับเลยเนี่ยนะโอ้โหเดี๋ยวมาดูความเกลือกันนะฮะวันนี้เราจะหมดไปกี่ทองนะฮะหรือว่าจะเหลือนักเตะในแพ็คกี่ตัวนะฮะ นะครับผมนี่เลยนะครับ P.Cech ก็มาพร้อมกับ อะไรนะแบ็คซ้ายอิตาลี นี่ มารินี่ อ่านถูกไหมเนี่ย จำไม่ได้แล้วช่างมันไม่เป็นไรแล้วก็อีกตัวหนึ่งจากเยอรมันนี่ผมไม่รู้จักเลยนะนักเตะแม่งได้แก่มาก โอ้โหหมดไปกี่แพ็คแล้วเนี่ยยังไม่ได้เลยเนี่ย โอ้โห นี่ก็เพิ่งไปเติมมาอีกนะครับเนี่ยมาแล้วแสงมาหรือยัง เขียวๆแบบนี้ อ้าวไม่ใช่โอ้นึกว่ามาแล้วตัวเยอรมันนะฮะ โอ้ย ก็นะครับผม P.Cech นี่ก็เป็นประตูนะครับ เขาบอกว่าเป็น tier หนึ่งเลยนะณตอนนี้นะ tier หนึ่งของ e-Football เลยนะ ใครมีแล้วนะครับหรือว่ามีตัวไหนเด็ดๆนี่แอบไปเปิดลูกชอมา1แพ็ค นะฮะผมอยากได้สโคนะครับผมแต่ว่าได้ตัวที่แสงมาอย่างนี้ นะใครมาก่อนนี่เลย นะฮะ กองหลังสุดเก๋าของเรานะครับ Maldini นะครับเปาโลมารินีนะ สำเนียงอังกฤษไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะมาแล้ว1ตัวแต่ตัวที่เราต้องการคือ P.Cech ครับเพื่อนๆนะผมอยากได้ P.Cech มากเลยนะฮะ โอ้โห แสงมาอีกแล้ว อ้าวไม่ใช่ อยากบอกว่า แพ็คนี้นี่ผมพร้อมเหมาเลยนะถ้าผมไม่ได้นี่ P.Cech นี่ผมเหมาทั้งแพ็คก็ได้แล้วเนี่ย นะครับผม ลุ้นกันไปยาวๆในช่วงนี้นะครับ ใครอยากคอมเมนต์อะไรพูดคุยอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมนะ หาเพื่อนนะครับผมแล้วใครอยากเล่นกับผมนะ คอมเมนต์บอกได้ มาหรือยังยังไม่มาอีกแล้วโอ้โห นี่เหลือนักเตะ50ตัว เหลือนักเตะ50คนแล้วตอนนี้นะครับ โอ้โห น่าจะเป็นแพ็คที่เกลือที่สุดตั้งแต่ผมเปิดมาแล้วแหละนะ <laughs> แต่มันอยากได้ไง ทีมผมก็เหลือประตูด้วยไม่มีตัว epic เท่ๆแบบเขาเลยนะฮะและนี่ไงโอ้โห มาแล้ว P.Cech ของเรา ร่างทีมชาตินะฮะน่าจะปีประมาณ 2004 หรือเปล่าเนอ สุดยอดนะครับโอ้โห ประตูมือหนึ่งของเชลซี นะฮะนี่ไหนๆก็จะหมดแล้วผมก็เลยกะเปิด นะครับผมเอานักเตะอีกหนึ่งตัวนี่เลย นะครับผมนะชื่ออะไรนะฮะ ใครรู้นะครับพิมพ์บอกได้เลยนะครับผมนะฮะโอ้โหตำแหน่งกลางตัวรับนะ นี่ก็เป็นทีมของผมนี่ได้ประตูมานี่ก็สวยแล้ว ผมแฟนเชลซีเลยนะเนี่ยนะใครเป็นแฟนทีมอะไรก็เม้นบอกได้พูดคุยกันก็ได้นะครับลาไปตรงนี้สวัสดีครับ